สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ AxistGamer นะครับ วันนี้ก็ขออภัยนิดหน่อยพอดีไมค์เอ่อไมค์ตัวดีมันเสียนะครับ ก็เลยต้องใช้ไมค์โน้ตบุ๊กอัดเสียงอาจจะแตกหน่อย แล้วก็ฟังนั้นหนวกหูนะครับ ก็ขออภัยมาที่ด้วย วันนี้จะมาต่อ part สองนะผมก็แก้ปัญหาที่ part ที่แล้วผมติดปัญหาไอ้ข้างบนมันเอ่อไอ้ไอ้ขอบมันไม่ตรงได้แล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูกันก่อนเดี๋ยวว่านี่ อ่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยข้างขวาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้กันนะครับ ก็เปิด index กับเอ่อ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ใช่ index กับ พี เอช พี ขึ้นมาก่อนนะครับ เอาพูดนะครับ ตอนนี้คือเราต้องเปลี่ยนรูปแบบเว็บของเว็บใหม่นิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก ผมลืมไปผมไม่ได้ทำงานนะครับลืมแล้วมันต้องทำให้ขอบข้างบนนะครับ แล้วลาก เนี่ยเส้นข้างบนเส้น ไปข้างบนออกไปเลย ข้างบน ประมาณนี้ ขอดูตัวอย่างก่อน ขึ้นติดข้างบนก็จะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอเคเราจะได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราเซฟก่อน เราก็ทำการ ล็อกเฉพาะส่วนของตรงนี้นะครับกดข้างในกด enter ปึ๊บ จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำกันแล้วเราเดี๋ยวเราจะทำการลบสไลด์แล้วตัดไป แล้วที่เราลบไปก็ตัดให้หมดเลยออกให้หมด อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัดสไลด์ใหม่นะครับ ตัดแบบเหมือนเหมือนอันเก่าครับตัดอันเก่าเลย โอเคหลังจากได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการไฟล์ save เอาเว็บแผ่นนี้ไว้ เรียกเรียกนามสกุลเป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่ เพื่อความคมชัดนะครับแล้วกด save ก็ตั้งเหมือนเดิม replace ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ทำการปิดอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปกด save นะครับกด no ไป แล้วก็ลากเข้ามาใหม่ ครับ อ่าเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการปิดตาทุกอันเลยนะครับเพื่อที่อันนี้เราจะเซฟเป็น background ได้เป็นอย่างนี้ ทำการเซฟ Ctrl Shift S นะครับ เรียงสกุลเป็น พี เอ็น จี เซฟเป็น background แบบ พี เอ็น จี นะครับ รอสักครู่ โอเคหลังจากได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการคลิกขวาที่ index dot เอช ที เอ็ม แอล แล้วกด open with Adobe Dreamweaver ซี เอส เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับช่างหัว ลองเปิดขึ้นมานะครับเราก็จะมาทำการแก้ไขโค้ดกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ครับผมหลังจะได้อย่างนี้มาแล้ว เราก็จะทำการ คลิกที่ขอบตารางนี้นะครับขอบ align เป็น center นะครับ Save property background image เลือกเป็น background background พี เอ็น จี นะครับ background color ก็เลือกที่มันเข้มๆหน่อย ตอนนี้นะครับ set margin ศูนย์หมดเลยนะครับ กด apply แล้วกดโอเค หลังจากนั้นเรามาทำการบวกกดบวกตรงสไตล์นะครับตรงนี้เรากด body ดับเบิลคลิก body เข้าไป โอ้เราก็ถูกครับ อ่าแล้วมาคลิกแถบ background นะครับ ตั้งค่าตามผมนะ background repeat เป็น no repeat background alignment เป็นอ่า fix background position ก็เป็น center แล้วก็ background position y ก็เป็น top นะครับกด apply แล้วกดโอเค ดังนั้นให้ทำการ Ctrl S ครับเพื่อ save เดี๋ยวเรามาดูการแสดงผล นะครับ อ่าครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วแต่ว่าที่ มันไม่มันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม ผมขอดูว่ามัน รู้สึกว่า background มัน ตอนแคบไปนะครับ เดี๋ยวผมขอลองปรับขนาดดู ไม่รวมผมเนาะให้เป็นการเรียนสีดำ เอาไว้หนึ่งครับคอมมัน โอเคครับพอดี background มันมันเก่ามัน background มันสั้นไปนะครับ จริงไม่เกี่ยวหรอกไอ้ที่อยู่ข้างบนนะอยู่ตรงกลางก็ได้ผมมันก็ไป นี่มันนะครับ กลับกลับเลย ขอปรับกลับแป๊บนึงนะครับ นี่มันตัดมาให้อยู่แล้ว นะครับ ครับเดี๋ยวผมขอแก้ปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับก็คือเมื่อกี้ ตรงนี้เราจะทำการเมื่อกี้เราตัดสไลด์ใหม่นี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปเราก็จะทำการ crop นะครับเพื่อจะ save for web and device เวลาทำการ crop เนี่ย crop เฉพาะเส้นไกด์ตรงนี้ให้ crop ตั้งแต่ข้างบนเลยครับ crop ตั้งแต่ข้างบนเส้นไกด์ลงมาจนถึงเฉพาะส่วนนี้นะครับ crop เสร็จแล้วกด enter นะครับ จะได้ประมาณนี้ แล้วกดไฟล์ save for web and device นะครับเรียกไฟล์เป็นเรียกนามสกุลเป็น พี เอ็น จี ยี่สิบสี่เพื่อความคมชัดนะครับแล้วกด save ตั้งชื่อเป็น index dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จะได้อย่างนี้แล้วเราก็กลับไปตอนที่เรายังไม่ crop นะครับแล้วก็ ปิดเอาตาออกให้หมดเลยนะครับเพื่อเราจะเซฟเป็นไฟล์ background พี เอ็น จี กด Ctrl H ครับเพื่อ hide พวก สไลด์ที่เราตัดไว้นะกด Ctrl Shift S เพื่อเซฟเป็นไฟล์ background ดอท พี เอ็น จี นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดขึ้นเปิดเปิดไอ้ index เสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์ประมาณนี้มานะครับ เราก็เปิดไอ้เจ้า index ดอท เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยเปิดเข้ามาด้วย Dreamweaver มันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราทำการคลิกที่เส้นขอบตารางตรงนี้นะครับ เปลี่ยน align center นะครับ เราก็คลิกข้างนอกกด page property background image ก็เลือกเป็น background ของเรานะครับ background color ก็เลือกเป็นเข้มๆหน่อยส่วนข้างล่าง margin นี่ก็ให้เป็นศูนย์หมดทุกอย่างทุกอันนะครับ สังเกตว่ามันจะยังไม่ค่อยตรงกันใช่ไหมเดี๋ยวมาตั้งค่าตามผมนะกดตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ข้างขวากดบวกแล้วกดแต่ว่าคลิกที่ body นะครับ มาที่ background แล้วก็ ตั้งค่าตามผมนะครับ ประมาณนี้ แล้วกด apply แล้วก็โอเคครับ จะเห็นตรงกันแล้ว กด Ctrl S แล้วไปดูผลกัน อ่า โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ย background มันจะยังไม่ background ตรงนี้ คือที่มันมีสีเขียวเพราะว่า background ของผมมันสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดแปลงหน่อย เพิ่มสีดำลงไป ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ผมแก้มา save เป็น background ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูผล อ๋อมัน save ไม่เสร็จเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคเสร็จแล้ว อ่าโอเคครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จกันไปสำหรับการแก้ปัญหาไอ้ background ข้างขวานี่มันเขียวนะ โอเคก็สามารถไว้ตรงกลางได้แล้วครับผมเดี๋ยว part หน้าเรามาทำการใส่ลิงก์เชื่อมไป ที่อื่นกันนะครับ แล้วก็ทำพวก อ่า พวกไอ้ relover image นะครับผม ทำยังไงเดี๋ยว part หน้าก็มา ดูกันครับ สวัสดีครับ